จะเอาเท่าไหร่100,000พอไหม เดี๋ยวเซ็นให้
ทำไมท่านประธานพูดแบบนี้ล่ะคะ
ก็เธอจะให้ฉันทำไงอะฮะฉันบอกให้เธอไปเอาเด็กออกเธอก็ไม่เอาออกปล่อยให้ตัวเองท้องจนท้องโตขนาดเนี้ย
แต่ฉันไม่ได้ต้องการเงินเลยนี่คะ ฉันขอแค่ท่านประธานรับผิดชอบฉันกับลูกในท้องก็พอ
ก็นี่ไง ฉันกำลังจะเซ็นเช็คให้เธอนี่ไงเธอจะเอาเท่าไหร่ก็บอกมา
ฉันหมายถึงให้ท่านประธานรับผิดชอบในฐานะพ่อต่างหาก
เธอนี่ถ้าจะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ฉันเคยบอกแล้วไงว่าฉันเป็นถึงประธานบริษัท จะให้ฉันเอาพนักงานตำแหน่งเล็กๆมาเป็นเมียกันเหรอแล้วเธอจะให้ฉันเอาหน้าไว้ไหน
แต่ฉันท้องลูกของคุณอยู่นะคะ
ก็แล้วเธอปล่อยให้ตัวเองท้องทำไม ไม่รู้จักป้องกันนะฮะ เธออย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าที่เธอปล่อยให้ตัวเองท้องโตขนาดนี้ ก็เพื่อที่จะจับฉันน่ะ ฝันไปเถอะ
ทำไมท่านประธานพูดแบบนี้ล่ะคะ ทำก็ทำด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันสิคะอีกอย่างถ้าท่านประธานไม่มาหลอกว่ารักฉันฉันก็คงไม่หลวมตัวไปด้วยหรอก
<laughs> นี่ ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ผู้ชาย เวลาที่มันอยากได้อะไรมันก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ เธอนั่นแหละที่โง่เชื่อฉันเอง
ทำไมคะ ทำไมคุณถึงได้ใจร้ายกับฉันกับลูกถึงขนาดนี้
เธออย่ามาหาว่าฉันใจร้ายนะ ที่เธอยังทำงานอยู่ที่นี่ได้ มีเงินเดือนใช้เนี่ย ก็ถือว่าฉันใจดีกับเธอมากพอแล้ว อย่าเรียกร้อง ในสิ่งที่ฉันให้ไม่ได้ จำไว้ แล้วก็ออกไปได้แล้วฉันจะทำงาน
ตรงนี้คือโต๊ะทำงานของคุณนะคะ มีอะไรสงสัยก็สอบถามเพื่อนร่วมงานได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าค่ะพอดีฉันแค่เป็นหวัด ว่าแต่คุณพนักงานใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ ผมมาทำงานวันนี้วันแรกครับ
ถ้าให้เดาคุณคงไม่ได้สัมภาษณ์กับท่านประธานสินะคะ
ใช่ครับ คุณรู้ได้ไงครับ
ปกติท่านประธานเขาเลือกสัมภาษณ์แต่ผู้หญิงนะคะส่วนผู้ชายเขาก็จะโยนให้ HR
อ๋อมิน่าล่ะ ตอนผมเดินเข้ามาเห็นแต่พนักงานผู้หญิงเต็มไปหมดเลย มันแปลกนะครับ
ไม่แปลกหรอกค่ะเป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่ โชคดีแล้วแหละที่คุณเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงแบบฉัน
ขอโทษที่ถามนะครับ คุณท้องโตขนาดนี้ทำไมถึงยังมาทำงานล่ะครับ พ่อของเด็กเขาไม่ให้คุณพักเหรอครับ
ลูกของฉันไม่มีพ่อหรอกค่ะ หรือให้พูดตรงๆ พ่อของเด็กเขาไม่ยอมรับนะคะ
ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่น่าถามเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันชินแล้ว เออ คุณใส่แมสทำไมเหรอคะ
อ๋อ พอดีผมเป็นหวัดนะครับ กลัวติดคุณ อีกอย่างคุณก็กำลังท้องอยู่ด้วย
พอดีเธอลืมหยิบงานออกมา ฉันเลยเอาออกมาให้ แล้วก็ทำให้เสร็จภายในวันนี้ด้วย
ภายในวันนี้ แต่ฉันท้องอยู่นะคะ
ก็ท้องเฉยๆไง ไม่ได้พิการซะหน่อย
แต่ฉันมีนัดตรวจครรภ์กับคุณหมอหลังเลิกงานนะคะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน
แต่นี่มันลูกคุณนะคะ
เฮ้ย อย่าพูดแบบนี้ในที่ทำงานอีกนะ ไม่งั้นฉันไล่เธอออกแน่
โหย คนเฮงซวย
คุณครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมทำงานแทนคุณนะครับ
คุณพูดจริงเหรอคะ
จริงครับ คุณจะได้เลิกงานไปตรวจครรภ์ตามหมอนัดทัน
ครับ รักสิครับแหม หรือว่าอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบเป็นความรักของผมไง
ขออนุญาตครับท่านประธาน
แค่นี้ก่อนนะที่รักจ๋า แกเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นพนักงานใหม่ครับ เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
พนักงานใหม่ แล้วเข้ามาห้องฉันทำไม ฉันไม่ได้เรียกแกซะหน่อย
พอดีผมเอางานที่ท่านประธานให้คุณเมย์ทำมาส่งอะครับ ผมเห็นว่าเธอต้องไปตรวจครรภ์ผมกลัวทำไม่เสร็จ ผมเลยอาสาทำแทนนะครับ
ทำเสร็จแล้วเหรอ ทำไมไวจังอะ แค่2 ชั่วโมงเองอะ อ๋อ แกคงจะอยากทำตัวเป็นสุภาพบุรุษเพื่อที่จะทำคะแนนจีบหญิงว่างั้น <laughs> นี่ แกจะจีบใครก็ดูให้มันดีๆหน่อย นี่คนท้องยังไม่เว้นเลยเหรอ
ผมเปล่านะครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
แกอย่ามาปฏิเสธฉันเลยนะ ฉันเป็นผู้ชายเหมือนแก ฉันดูออก
ผู้ชายทุกคนไม่ได้เป็นเหมือนคุณนะครับ
แกพูดแบบนี้หมายความว่าไง
แล้วคุณคิดว่าผม หมายความว่ายังไงล่ะครับ
แกมาพูดกับฉันอย่างนี้นะเว้ยไอ้พนักงานตอกต่อย
เป็นถึงประธาน แต่ทำไมถึงได้ใช้คำพูดแย่ๆแบบนี้ครับ
แกคิดว่าแกเป็นใครวะฮะ ถึงกล้ามาว่าฉันเนี่ยฮะ อย่างแกเนี่ยมันต้องเจอนี่
เกิดอะไรขึ้นคะ ตายแล้วคุณ ทำไมสภาพถึงเป็นแบบนี้
หัดรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง ฉันเป็นประธาน ส่วนแกก็แค่พนักงานตอกต่อย อย่าสะเอิดมาว่าฉันอีกจำไว้
ผมเพิ่งรู้วันนี้นะ ว่าประธานบริษัทเนี้ยบ้าอำนาจ แถมยังดูถูกตำแหน่งลูกน้อง ไร้ความเป็นลูกผู้ชาย ขาดความรับผิดชอบได้ถึงขนาดนี้ ผมผิดหวังในตัวคุณจริง
แกยังไม่หยุดปากดีอีกเหรอ ได้ ฉันไล่แกออก
คุณไล่ผมออกไม่ได้หรอครับ
ทำไมฉันจะไล่แกออกไม่ได้ แกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นประธานบริษัทนี้ ฉันมีอำนาจเหนือทุกคนที่นี่
แต่ที่เหนือกว่าประธานบริษัทอย่างคุณก็มีคนอย่างผมนี่แหละครับ
คุณชัด
คุณลืมไปแล้วสินะ ว่าคุณได้เป็นประธานก็เพราะใคร คุณ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมมานั่งทำอะไรตรงนี้
ผมอยากตายครับ ชีวิตเนี่ยผมไม่เหลืออะไรแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณมีปัญหาอะไรอ่ะคุณเล่าให้ผมฟังได้ไหม เผื่อผมช่วยได้ผมจะช่วย
ผมเอาเงินไปเปิดบริษัทครับ แล้วผมก็โดนโกง ตอนนี้เงินติดตัวสักบาทผมยังไม่มีเลยฮะ
คุณจะเปิดบริษัทอะไรเหรอครับ
บริษัทส่งออกอาหารแปรรูปครับ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งที่วาดฝันไว้ มันพังหมดแล้วครับ
ทุกปัญหามันต้องมีทางออกสิคุณ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง
ช่วยผม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะ ลงทุนเปิดบริษัทให้คุณ และให้คุณบริหารในฐานะประธานบริษัท
แต่ เปิดบริษัทมันใช้เงินเยอะนะครับ คุณจะลงทุนให้ผมจริงๆเหรอครับ
ก็จริงสิคุณ แต่ผม มีกฎ2ข้อนะ 1คุณจะต้องให้ผมเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และข้อที่2เนี่ย คุณจะต้องเป็นผู้บริหารที่ดี มีคุณธรรม คุณโอเคไหมล่ะ
ตกลงครับ ผมขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผม
ไม่เป็นไรครับ ผมเองก็ได้ผลประโยชน์เหมือนกัน และในเมื่อผมให้โอกาสคุณแล้ว คุณก็ควรทำให้มันดีที่สุดนะ คืนถ้าคุณทำมันไม่ดี เดี๋ยวผมจะเอาโอกาสเนี้ยคืนจากคุณเอง
ได้ครับ ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยครับ ขอบคุณครับ
อะไรกัน นี่คุณคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทนี้เหรอคะ
คุณชัดครับคุณชัดมาที่นี่ได้ไงครับ
ก็ผมได้ยินพฤติกรรมที่ไม่ดีเกี่ยวกับคุณไง ผมเลยปลอมตัวเข้ามา ดูว่าคุณเนี่ยเป็นอย่างที่คนอื่นเขานินทาหรือเปล่า และผมก็ได้รู้ ว่ามันเป็นอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันจริงๆ
นี่แกได้ยินข่าวลือที่ว่าประธานบริษัททำพนักงานท้องปะ
เออ ก็ยายเมย์ฝ่ายขายแล้วไง แกไม่เห็นเหรอ ท้องป่องสักขนาดนั้น เห็นเขาลือกันว่าท่านประธานอะไม่รับเป็นพ่อด้วยนะแก
อ๋อมีหน้าล่ะสงสารเนาะแล้วนี่ยายเมย์ไม่รู้เหรอว่าประธานบริษัท BSC อ่ะเป็นคนยังไงกับพนักงานบริษัทแท้ๆก็ยังไม่เว้น
ถึงว่าพนักงานที่รับเข้ามาก็มีแต่ผู้หญิงอะแก
เป็นประธานบริษัทแล้วยังทำผู้หญิงท้องยังไม่รับผิดชอบอีกใช้ไม่ได้จริงๆ
เออ คุณชัดครับคุณชัดฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
ผมไม่ฟัง แค่เนี้ยมันก็ชัดเกินพอแล้ว ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ผมให้โอกาส ให้อำนาจคุณ แลกกับการที่คุณเป็นคนดีมีคุณธรรม แต่คุณกลับใช้อำนาจในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นนะ ผมขอยึดมันคืนจากคุณ
ผมขอโทษครับคุณชัดคุณชัดให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ
เสียใจด้วย โอกาสผมให้คุณแล้ว แต่คุณไม่รักษามันเอง พรุ่งนี้ผมจะเรียกประชุมคณะกรรมการ เพื่อปลดคุณออกจากตำแหน่งประธานบริษัท และถ้าคุณอยากทำงานที่บริษัทนี้นะ คุณต้องไปเริ่มใหม่ เป็นพนักงานธรรมดาเหมือนคนอื่น
คุณชัดครับคุณจะทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะคุณชัด
เวรกรรมหน้าตามันเป็นแบบนี้เองสินะ
ยิมเมะ โอ้ยหมดกัน ที่สร้างมาทั้งหมด